อ่ามาเลยอ่ะเชิญเชิญด้านนี้นิดนึง
อ่ะยังไงยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่าโอเค
อ่ะ
อ่ะครับพี่เดี๋ยว
ต่อเลยครับ
เดี๋ยว
วางไม้ครบก่อนวางไม้ครบ
อ่า โอเคโอเคอ่าโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาทุกคนวันนี้ครับ
ครับ
ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนิดนึงนะฮะขอทักทายกันหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม โอ้โห มาทีมาเต็มเลยนะฮะนะครับมาดูเก้าสาวด้วยนะครับผมผมจะยืนตรงไหนดีเดี๋ยวผมขอยืนข้างต้นนะ
ที่อยู่ตรงกลางสิ
ใกล้ๆเลยแล้วกันนะฮะเพราะอยู่ไกลไปมองไม่เห็นต้นนะครับผม
ครับผมนะฮะพี่ลงจากแท่นก็ได้ครับเดี๋ยวผมเตี้ยกว่าครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สองครับ
ต้นนี้นอกจากหล่อยังตลกอีกด้วยนะครับเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามต้นเลยแล้วกันนะฮะในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เหมือนกันนะครับผมนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
อย่าอย่าเรียกว่ารุ่นรุ่นพี่เลยดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
เรียกว่ารุ่นรุ่นเดียวกัน
อ่ะรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับอยากให้ต้นเป็นตัวแทนฝ่ายชายขออนุญาตก่อนแล้วกันนะครับผมพูดถึงรูปแบบการโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับต้นครับ
ครับ รูปแบบการโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก่อนอื่นนะครับขอพูดถึงเดินแบบเมื่อกี้ก่อนนะฮะหลายคนอาจจะหมั่นไส้ผมนะครับทำไมผมถึงเดินนานกว่าเพื่อนคือถามว่าเปลี่ยนเสื้อกันอยู่นะครับผมต้องคั่นเวลานะฮะ
ช่วยเพื่อนว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วก็คือบอกพี่กี้เสร็จบอกว่าถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยให้เรียกผมกลับเข้าไปด้วย
เป็นคนดีมาก
ไม่มีใครมาเรียกผมกลับเข้าไปเลย
ต้องเดินเดินอยู่อย่างนั้น
ครับก็เลยต้องเดินอยู่อย่างนี้นะฮะอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับชื่อว่าคอนเสิร์ตหลายๆคนที่เพิ่งมานะฮะเข้ามาฟังใกล้ๆนะครับผมครับอันนี้เป็น
ดีมากครับ อ่าเรียกเรียกเรียกแฟนคลับได้เลยครับต้นครับ
พัดได้เรียกคู่นะครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้ชื่อว่า The Bachelor นะฮะ
ครับผม กรุงศรี The Young Bachelor and The Bachelor Lady ครับผม
นี่ไปแล้ว
อ๋อใช่แล้ว
อันนี้ชื่อว่า The Young Bachelor
ต้องให้แฟนคลับแก้ให้
ถูกต้องเนี่ย
เนี่ยเก่งเออเออเออนะฮะถือว่านี้เลยนะ
เตรียมกันมาเตรียมกันมา
ครับ
The Young Bachelor ก็แปลว่ายังจะมีอีกเหรอครับ Bachelor นี้นะฮะ แล้วผมก็ว่า มีอีกนะครับเพราะว่ารุ่น Bachelor รุ่นเก่าไปหมดแล้วเหลือแต่รุ่นเด็กๆครั้งนี้นะจะเป็น
อ่า
Young Young ซึ่งแปลว่าความเยาว์นะครับผม
โอ้โห เก่งน่าถึงยาว
แต่ละคนหน้าใสทั้งนั้นเลยนะครับผมใสอะไรไม่ทราบครับแล้วก็แต่ละคนจะมีสโลแกนประจำตัวนะฮะซึ่งแตกต่างกันเราจะมี
อ่ะ
character ที่โดดเด่นมากๆอย่างเช่นเริ่มจากพี่จีเลยครับ
อ่าอ่า ครับผม
โอ้โหงานเข้าเลย
อ่า
เอางี้ดีกว่าครับเนื่องจากผมเนี่ย
สวัสดีครับ
มากันเป็นวง
ใช่แล้วครับผมพวกเรามีชื่อว่า
วงชื่อว่า นะครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่า
นะครับ
ผมพวกเรานะครับผมก็คือเป็น ถึงแม้ว่าเราจะเป็นรุ่นพี่ในในเรื่องของอายุนะครับผมแต่ว่าเราก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่ได้นะครับสำหรับ เอ เอฟ ครับผมพวกเรานะครับชื่อว่า
การบันเทิง
วงการบันเทิงครับผม
อ่า
ขอบคุณด้วยครับ
ของเรื่องเรื่อง ของใครหล่นลูก
อ่าได้นะครับ
ออฟกำลังโปรยเสน่ห์หรือเปล่าครับเนี่ย
อ่ พี่จีครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าวงเนี่ยวงเรามีสโลแกนว่าอะไรครับ
สโลแกนของเรานะครับผมเมื่อกี้คิดกันมาแล้วคือ
ครับผม
ตอนแรกคิดว่าปาเก่งแต่ยังไม่ได้เรื่องไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันไม่ดี
อ่า ครับ
เอาเป็น คือของเรารู้จัก พี เอ็น Blue ไหมครับ รู้จักไหมครับ รู้จักครับ ก็คือเราขอเป็น น้องๆ พี เอ็น Blue แล้วกัน
เออ
ดีไหม
แน่นอนฮะเพราะว่าเอ่อพวกเราเนี่ยก็เอ่อตั้งใจซุ่มซ้อมนะครับ หวังว่ามาดูกันนะครับในวันที่ เก้า ครับกับพวกเราวงการบันเทิงครับ
อ่า เก้า
อ่า
โอเคนี่คือแก๊งแรกใช่ไหมต้นนี่เป็นแก๊งแบบว่าวงแก๊งเป็นวง
มาใหม่เพิ่มมาใหม่นะฮะ
อ่านะฮะ
แล้วก็มีเพิ่มมาใหม่อีกนะครับนั่นก็คือ
นั่นก็คือ
แล้วก็น้องปั๊ม
น้องแจ็คกับน้องปาล์มนะครับผม
นะฮะ character น้องปั๊มเป็นยังไงอ่ะ นิดหนึ่ง
นิดนึงครับ
character ของปั๊ม
ใสๆน่ารักดีนะครับผม
นี่
ก็เป็นคนชอบคนกินใจนะฮะแต่รับประทานไม่ค่อยได้ครับผม
ครับ
เอาดีๆหน่อยสาวๆเขาจะได้มาดูเยอะ
นะฮะ
ก็ดีนะครับผมก็ เอ่อเป็นคนเรียบๆง่ายๆสบายๆเซอร์ๆที่อยากจะเป็นหนุ่มหน้าใสที่อยากจะออกแนว
ครับ อืมอย่างนี้เลย
โสดไหมครับโสดไหมครับ
ที่ถามอะไรผมตอนนี้ครับนี่ไม่คุยกันเองเฮ้ย
เอาเยอะ คนสาวๆมาเยอะๆไงโสดไหมครับปั๊มโสดไหมครับ
สาวๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ไม่ได้จองบัตรนะครับรีบจองเลยนะครับคอนเสิร์ตผมที่ที่คอนเสิร์ตเลยนะฮะ
เออโสดอยู่แล้ว อย่างนี้เลยอ่ะ
อ่ะน้องแจ็คครับ
น้องแจ็คนะครับผมอ่ะส่งไม้น้องแจ็คนิดนึงฮะ ทางนี้ครับตี โอ้โห เล่นเล่นนี้ของเราตลกแข่งกับต้นเลยนะฮะ พี่ชอบชุดแจ็คมากเลยนะเดี๋ยวแจ็คแจ็คพี่แจ็คพี่
แจ็คไม่ตลกแจ็คไม่ตลกแจ็คพี่นิดนึงแจ็คนิดนึงแจ็คแบบนิดนึง
อ่ะ แจ็คนิดนึง
ครับ
เนี่ย
โชว์โชว์ชุดเมื่อสักครู่นี้อีกสักสักทีได้ไหม
เอ่อมันเป็น
ฮะ
ไฮไลท์นะครับเป็น
เป็นไฮไลท์เหรอตอนนี้คือใส่ชุดคลุมแล้ว
ครับผม
แล้วทำให้คุณเป็นไงโชว์สักครั้งได้ไหม
คือเขาเรียกว่าถ้าเราเป็นนายแบบแล้วเนี่ย เราก็ต้องใส่อะไรได้ทุกอย่างที่ดีไซเนอร์เขาจัดมาให้ครับ
อ่า เดี๋ยวแฟนคลับเขาเรียกร้องมาอยากให้แจ็คเดินอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
โอ้โห จะดีเหรอครับ
ดีไหมครับ น่าดีเห็นไหม
ดีจริงเหรอ
เอาพูดถึง character แจ็คนิดนึงครับผม
ครับผม character ผมนะครับก็ เอ่อ คนหล่อคงเป็นมันคงแบบว่าเอ่อเป็นง่ายนะครับ แต่ว่าคนดีเนี่ยเป็นยากครับผมขอเป็นคนดีดีกว่าครับ
โอ้โห ฝากคำหยาบนิดนึงนะ
ได้
ครับผมน้องแจ็คพี่ต้นมีอะไรมีอะไร
ครับผม
เราไม่ได้มาประกวดครับผู้พิพากษาครับผม
เสริมไหม
อ่า
กลับมาเราจะโปรโมทคอนเสิร์ตครับ
ได้นะครับ
ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับแจ็คกลับที่เลยแล้วกันนะครับผมนะฮะอ่ะได้เลยนี่คือรูปแบบของฝ่ายชายนะต้นนะ
อ่าเชิญครับน้องแจ็คครับผมอ่านะครับ นี่นี่เพิ่มมาใหม่นี่เพิ่มมาใหม่เลยแต่ว่าอ่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นครับซึ่งวงนี้ก็เป็นวงใหม่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนนะฮะเพลงก็จะเป็นเพลงใหม่ที่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนนะครับ
ตอนนี้เพิ่มมาใหม่ ครับผม โอ้โห ครับ นะฮะ
พวกผมก็เพิ่งออกจากบ้านมาใหม่ๆก็ใหม่มาก
ใหม่ๆเลย ยังไม่เคยสองปีเอง
สองปีเองนะครับก็จะมีมิวกับตีที่อ่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ
นะฮะ ครับผม ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับสามสามหนุ่มรุ่นพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขออนุญาตฝ่ายหญิงเขายืนรออยู่
อ่า ได้ครับเชิญครับ
โชว์ว่ามีอะไรได้มาแข่งกับพวกนาย
โชว์เต็มที่เลยครับผมนะฮะ
เอออาจจะทางฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่าโอ้โห ทั้งเก้าท่านมีความสุขมากๆเลยวันนี้ที่เป็นพิธีกรที่ไม่เอาตังค์ด้วยนะบอกว่ามาเจอกับสาวทั้งเก้าคนแบบนี้นะฮะเออขออนุญาตคุยคุยพูดเล่นนะครับผมผู้ใหญ่ฟังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ขออนุญาตคุณลูกโป่งแล้วกันนะฮะ
จริงปะคะ ได้เลยค่ะ
เออใส่รองเท้าอ่านี่รองเท้าขนอะไรครับเนี่ย
นี่ เขามาคุยกับผู้หญิงก็หยุดก่อนได้ไหม
เดี๋ยวลูกโป่งนะครับขนเดี๋ยวมาข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยอ่ะ นี่นี่ขนอะไรครับขนอะไรครับลูกโป่งครับ
จะให้พูดจะดีเหรอคะ
ดีครับ ขนอะไรฮะ
เออเป็นเขาบอกว่าเป็นแมมมอสหรืออะไรสักอย่าง
แม่มดเหรอนี่พี่ปุ้มภูริต้าหาให้เหรอครับเนี่ย
เป็นแบบเป็นคอลเลคชันใหม่นะคะ มีเฉพาะที่ภูริต้าเท่านั้นนะคะ
อ๋อ อ่ะเอาพูดถึงนะครับผมรูปแบบการโชว์ของเราฝ่ายหญิงทั้งเก้าท่านนะครับมีอะไรมาสู้ฝ่ายชายครับพูดถึง character ของแต่ละท่านดีกว่า
เออสำหรับฝ่ายหญิงนะคะของเราเนี่ยจะมีความพิเศษนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการเลือกเพลงเองว่าจะร้องเพลงอะไรที่มีส่วนร่วมมากมากเลยในคอนเสิร์ตนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะพี่อ้นบอกว่ายังจะมีอีกเหรอ
ครับ อืม ครับผม
battle จริงๆไม่มีนะคะเป็นคอนเสิร์ตผู้หญิงนะพี่เอฟค่ะเออ
อ้าว อ้าวเหรอ อ้าวนี่แขกรับเชิญเหรอ
ใช่ค่ะเป็นแขกรับเชิญจริงๆแล้วเป็น
อ้าว ยังไงฮะเออยังไงอ่ะเอาให้เสร็จเราให้ตอบโอเคโอเคโอเค
single lady
เล่นเองจริงอ่ะ
ก็อย่าตอบนะ
อ่าอ่าโอเคนะฮะ
เออ
อ่ะได้เลยไงต่อครับผมสำหรับแต่ละท่านที่เห็นโอ้โหแต่งตัวนะครับอ่ะอย่างน้องผู้ชายกร character เป็นไงฮะ
Character ก็เป็นแบบสาวสดใส แอบห้าวนิดๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าทุกคนก็มี character ที่น่าสนใจอ่ะพี่โบล่ะคะ character อะไรคะ
เออเอออ่ะ
ไม่ต้องไปมันรวมกันง่ายๆอย่างนี้ ของพี่โบอยากจะเน้นนะคะว่าในกระดาษที่พี่โบให้มาเนี่ยพี่เขาเขียนอย่างนี้จริงๆว่า
ครับ
สาวน้อยแพรวเสน่ห์นะคะที่มาพร้อมกับเสียงหวานอยากจะเน้นคำว่าสาวน้อย
อ่า
นี่พี่เน้นมากคนจะไม่รู้นะ
เขาเรียกว่า ก็จริงนะคะเรียกว่าสาวน้อยจริงๆเพราะสาวเหลือน้อยแล้วนะคะ เรียกว่าน้อยที่สุดในกลุ่มเรา
ไม่เอาอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวต้องสู้ฝ่ายชายเขาเออเราสามัคคีกันข้างหลังด้วยนะครับผม
แล้วแล้วของมิ้นล่ะคะคือสาวอะไร
ของมิ้นก็มาเฉียวๆกับพี่โบนี่แหละค่ะของหนูเป็นสาวหมวยมหาเสน่ห์อะไรสักอย่างนึงนะคะที่พี่เขียนมาแต่พวกพี่จะให้หนูเป็นอะไรก็ได้ค่ะเป็นได้หมด
อ่า ครับผม นะฮะ อันนี้อ่ะน้องฟูนะครับผมเป็นไง character ฮะในคอนเสิร์ต
ค่ะก็เป็น character บุคลิกเป็นสาวเก๋ไก๋
ครับผม
ใช่ร้องเพลงก็แบบหวานๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าได้เลยอ่ะข้างหลังบ้างน้องปุยฝ้ายแหมไม่เจอกันนานเลยทีเดียวนะฮะเป็นไงบ้างครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ character
ค่ะ ก็ ดีใจมากค่ะที่เราจะได้มาแสดงอะไรให้ผู้ชายเห็นบ้าง
โอ้
เขาจะได้รู้ว่าพวกเราไม่ธรรมดาอะไรประมาณนั้นนะคะ
อื มนะฮะอ่ะครับผมน้องบิวตี้ครับ ถามว่าอะไรครับ
ถามว่าอะไรนะคะ
น้องบิวตี้
จริงนะคะ
นี่ character ในคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างครับ
อ๋อจริงๆเป็นสาวเสียงห้าวค่ะเสียงเท่ค่ะ
อันนี้
ใช่ อ้าว ก็ทำไมบอกอ่ะใช่เหรอคะหนูหนูมองกับพี่ฝ้ายหนูไม่ได้มอง
ไม่ได้ เออ อ่ะน้องปุยฝ้าย character เป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้เบลอนิดนึงค่ะตอบผิดคำถาม
อ่า ครับ
character ก็เขาบอกว่าสาวตาหวาน เสียงทุ้มเสน่ห์
อืมนะฮะอ่ะนุกนิกแหละครับ
อ๋อของหนูเหรอคะก็จะเป็นสาวที่มีพลังเสียงค่ะพี่
เออ
พลังเสียงแบบ กระหน่ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะ เลยนะอ่ะสุดท้ายน้องกรีนครับผม
ค่ะก็ของกรีนนะคะก็เป็นสาว
อะไรยาวนะ
สาวยาวเป็นเมียแล้วค่ะ
เอาสาวแก้มยาว นะครับ
เป็นสาวสดใสนะคะ น่ารักสาวนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติเอ่อรักกันครบถึง
อ่า อ่าโอเคได้เลยอันนี้คือสามฝั่งโอเค
สาวครับโอเค
โอเคโอเคอ่ะพี่ต้นพี่ต้นผมเปิดโอกาสให้พูดหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มาถึงตอนนี้วันนี้ตัวผมไม่ต้องพูดมากก็ได้ทำไมครับ
ทำไมฮะผู้ชมทุกคนทุกวันนี้ที่มาในวันนี้นะฮะดูชุดของพวกเราก็รู้นะฮะ
เออเออเออ
ว่าพวกเราเนี่ยจะลงไปแน่นอนนะครับเพราะว่าชุดแต่ละคนเนี่ยจะดูเท่ๆคูลๆเจ๋งๆทั้งนั้นนะฮะโชว์ความเซ็กซี่นะฮะมาดแมนนะฮะ
ครับผม ครับ
เทียบกับฝั่งนี้นะฮะ
อ่าอ่า
เหมือนเป็นชุดตลาดอะไรสักอย่างนะครับ
เออ ดูชุดก่อนดูชุดก่อน